สวัสดีค่ะ Riztar Channel นะคะ วันนี้ Riztar จะมารีวิวนี่ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นนมกล้วยยอดฮิตจากเกาหลีใต้นะคะ อันนี้เป็นนมกล้วย binggrae นะคะ ความเจ๋งของนมกล้วย binggrae นะคะ ก็คือว่าเป็นนมกล้วยจากประเทศเกาหลีใต้นะคะ แต่ว่าที่ประเทศเกาหลีใต้เนี่ยไม่ได้ปลูกต้นกล้วยสักต้นหนึ่งเลย แต่นมกล้วยนี้นะคะกลับขายดีเป็นอันดับต้นๆของเกาหลีใต้ค่ะ แล้วเดี๋ยว เรามาชิมดูค่ะว่ารสชาติมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะลองชิมนมกล้วยดูนะคะทุกคน สำหรับรสชาตินมกล้วย binggrae นะคะ ที่ Riztar กินเข้าไปนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าหอมนมกล้วยออกมาเลยอะค่ะ หอมมากแล้วก็รสชาติเนี่ยก็จะเป็นกล้วยเลยอะค่ะ แล้วก็ feeling นะคะก็เหมือนอยู่เกาหลีใต้เลยอะค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้มาลองชิมดูนะคะทุกคน สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ อยากจะลองชิมนมกล้วยนะคะ Riztar ก็แนะนำนะคะ ให้ไปลองหาซื้อที่ Tops Supermarket นะคะ เพราะว่า Riztar เนี่ยก็หาซื้อได้จาก Tops Supermarket ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ Riztar Channel ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ